สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ นี่นะคะจะมาพูดถึงเรื่องการปรับตัวของเรานะคะ เมื่อเราจะต้องย้ายมาอยู่ที่ฝรั่งเศส เราเจออะไรที่แบบน่าตกใจมาก เริ่มต้นจากเราเนี่ยได้แต่งงานกับหนุ่มฝรั่งเศสแล้วนะคะ ก็ตัดสินใจนะคะพ่อจ้าแม่จ้าลูกจะย้ายมาอยู่ฝรั่งเศสจ้ามาพร้อมกับความหวังนะคะ ว่าฉันจะมาขุดทองที่นี่ ฉันจะมาหางานทำที่นี่ หลายๆ คนอาจจะเคยมีเพื่อนที่มาอยู่ต่างประเทศเนาะแต่งงานมาอยู่ต่างประเทศหรือว่ามาเรียนต่อต่างประเทศอ่ะก็ชอบโพสต์อะไรแบบดราม่าคิดถึงบ้านคิดถึงอาหารไทยเศร้าอยากกลับบ้านเบื่อเมืองนอกไม่ชอบ อากาศหนาวๆท้องฟ้าเทาๆฝนตกปรอยๆมันบิ้วมากเลยแบบมึงต้องเศร้านะมึงต้องเศร้า มึงเห็นฝนตกปรอยๆนั่นไหมเธอควรจะน้ำตาไหลเหมือนฝนบ้างนะ
เพียงแค่ฝนตกตรงที่หน้าต่างในบางครั้ง
เศร้าอะไรมันทุกวัน แล้วก็มีอีกพวกหนึ่งก็คือเป็นพวกแบบอวด อวดอะไรทุกวันวะแม่ง อวดประเทศ อวดโอ้ยวันนี้อากาศดีเมืองไทยเป็นยังไงจะร้อนไหมจ้าที่นี่แบบว่า ยี่สิบเจ็ด องศา หรือว่าอวดแบบความข้าวใหม่ปลามันของสามี วันนี้สามีมาเซอร์ไพรส์ดอกไม้อะไรเงี้ย ขอบอกนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่ง unfriend เพื่อนคุณเหล่านี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแค่ปีแรกค่ะ แล้วพอปีต่อไปนะคะ เขาก็จะใช้ชีวิตแบบเป็นปกติสุขนะคะ คือคนไทยที่มาอยู่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย มันจะเหมือนกับเด็กอนุบาลที่เพิ่งเข้าโรงเรียนอนุบาล มันจะมีอยู่สองจำพวก จำพวกแรกเนี่ยก็คือเป็นพวกที่เข้าอนุบาลหนึ่งปั๊บ ก็รู้สึกแบบโอ้โหที่นี่มันเลิศมากเลย ฉันมีเพื่อนเล่นหลายคน มีสไลเดอร์ มีชิงช้าให้ฉันเล่น คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียน แล้วก็มีอีกจำพวกหนึ่งนะคะ คือเป็นเด็กที่แบบพอมาถึงโรงเรียนแล้วก็แบบที่นี่ที่ไหน พ่อแม่ฉันไปไหน
มารดาฉันอยู่แห่งไหน
ร้องไห้งอแงไม่ชอบไม่ชอบโรงเรียน คือมันมีคนอยู่สองจำพวกเนาะะคนไทยที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศก็เหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนหลังก็จะปรับตัวได้เองนะคะ ถามว่าเราเป็นจำพวกไหนบอกเลยว่าเราเป็นจำพวกที่ตื่นเต้นมีความสุข
นี่เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน
ขี้อวด โอ้ยเนี่ยที่ฝรั่งเศสนะจะกดชัตเตอร์ถ่ายรูปตรงไหนก็สวยได้หมด ไม่ต้องเลือกมุม เฮ้ยวันนี้สามีแบบเซอร์ไพรส์ซื้อสตรอเบอรี่มาให้หนึ่งกระเช้า อะไรอย่างเงี้ย เออแบบอวดจังเลยอะไรของมึงเนี่ย คือปัจจุบันเนี่ย Facebook อะมันจะแจ้งเตือนเรื่องราวในอดีตเนาะ แล้วเวลาเราเห็นอยากจะกลับไปตีมือผู้หญิงคนนั้นอยากจะไปหยิกมือมึงจะอวดอะไรนักหนา เออแต่ว่าตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตแบบปกติสุขแบบไม่มีอะไรแล้วนะคะ การแต่งตัวตอนแรกที่เรามาอยู่ที่ฝรั่งเศสนะ ก่อนแรกที่เราจะมาใช่ไหมว่าอุ๊ยฝรั่งเศสเมืองแฟชั่น ทุกวันดิฉันจะแต่งตัวเหมือนไปจัดรายการ Day to Day Idea เลยค่ะ
นะคะวันนี้เรามี Christmas Dinner ที่ perfect แล้วนะคะ ขอให้คุณผู้ชมฉลองวันคริสต์มาสอย่างมีความสุขกับครอบครัวที่คุณรักนะคะ
กลับมาดูที่ปัจจุบันนะคะ ใส่เสื้อธรรมดานะคะ กับกางเกงขาสั้นนะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าอีแตะแบบนี้ค่ะ <laughs> คือการแต่งตัวของเราตอนนี้คือเป็นการแต่งตัวแบบเดียวกับแม่ใช้ไปซื้อแกงฮังเล พ่อใช้ไปซื้อเป็ดพะโล้ที่ตลาดปากเกร็ดอะเนี่ยแต่งตัวแบบเดียวกันเลยค่ะ ไม่มีแล้วนะคะคุณป้อ Day to Day Idea
สวัสดีค่ะ
วันที่เรามาถึงฝรั่งเศสอะค่ะ พนักงานสายการบินอะเขาก็ถามเราเห็นเราอาจจะเห็นว่าเออเป็นคนเอเชียแล้วอายุตอนนั้นที่เรามาถึงฝรั่งเศสแล้วอายุ ยี่สิบสี่ นะคะ คนไทยอายุ ยี่สิบสี่ กับฝรั่งอายุ ยี่สิบสี่ มันมันจะดูไม่เหมือนกัน เขาก็เลยคิดว่าเราอายุแบบ สิบแปด อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออพนักงานสายการบินนะคะเขาก็เข้ามาคุยกับเราว่าแบบคุณจะไปเมืองไหนเราก็บอกไปมองเปริเย่แล้วเขาแบบเออต้องระวังนะ เมืองอันตรายนะ คือมองเปริเย่เมืองที่เราอยู่เนี่ยมันอยู่ภาคใต้ของฝรั่งเศส ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยก็คือภูเก็ตของบ้านเรานั่นเองนะคะ คือเมืองนี้เป็นเมืองที่ค่อนข้างเจริญ เป็นเมืองท่องเที่ยว แต่ในความเป็นเมืองท่องเที่ยวมันก็จะแบบมีอะลักวิ่งชิงปล้น สิ่งแรกที่ในใจก็คือไม่เชื่อ มึงอย่ามา มึงอย่ามา นี่คือฝรั่งเศส This is France เมืองแห่งต้นฉบับของกฎหมาย บ้านเมืองมีขื่อมีแป คุณจะมาขู่ฉันแบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่เชื่อ ที่เราเดินไปตามถนนหนทางเนี่ย พวกฝรั่งเอยแขกเอยคนดำเอยก็ชอบแบบ นีฮาว นีฮาว แล้วเราก็แบบโมโหแบบตอนแรกแบบปี๊ดมากเลยนะมันเรียกเราว่าหนีห่าวแบบเฮ้ยกูไม่ใช่คนจีนมึงไม่เห็นเหรอ ตัวดำขนาดนี้มึงจะมาจีนได้ยังไง ก็คือแบบฝรั่งอะเนาะเขาแยกไม่ออกเนาะประมาณว่าคนเอเชียทุกคนคือคนจีนนะคะ อืม โอเค คนเอเชียทุก ตอนนั้นภาษาฝรั่งเศสก็พูดไม่ได้นะ ก็ไปถามคนไทยหลาย ๆ คนนะคะ เขาก็บอกว่าบางทีเขาตอบกลับเป็นภาษาไทยไปเลยแบบกูคนไทยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในความคิดของเรามันเราคิดว่าตอบกลับแบบนี้มันยังไม่โอเคอ่ะ มันยังดูเป็นกะเหรี่ยงอยู่อะเนาะ เออเพราะเขาไม่รู้เนาะว่าเราอ่ะพูดตอบกลับไปว่าอะไรเนาะ ต่อมานะคะ เราก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดมีคนมาทักว่าแบบ นีฮาว เราจะตอบกลับเป็นไปเป็นภาษาอังกฤษเลยว่าแบบว่า I'm not Chinese พอถึงสถานการณ์จริงนะคะ เวลาที่มีคนพูดแบบ นีฮาว นีฮาว แล้วพอเราบอกว่าแบบ I'm not Chinese I come from Thailand กลายเป็นการต่อบทสนทนาไปอีกค่ะว่าว่าอ้าวเหรอ อุ๊ย ประเทศไทยเหรอ มีนวด <laughs> ประเทศไทยเหรอ นวดไหมไทย massage ไหมกลายไปเป็นอย่างนั้นไปอีกค่ะ จากนั้นมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย วันที่เราอะได้ไปทำงานที่ร้านอาหารเอเชียนะคะ และทีเนี้ยเราอะมีเพื่อนคนนึงเป็นลูกครึ่งเวียดนามฝรั่งเศสสวยมากโคตรสวยอะคือแต่ก่อนอะเราอะก็คือแบบเหมือนเป็นดาวในที่นั้นอะคือสวยสุดอะไรอย่างงี้เออคิดไปเองนะคิดไปเองเออ เออพอยายคิมเบอร์รี่เนี่ยมาถึงปั๊บดิฉันเป็นดาวอับแสงค่ะยายคิมเบอร์รี่คือสวยที่สุดนะคะแล้วคือมีวันหนึ่งอ่ะกลับบ้านกับยายคิมอ่ะแล้วแบบเดินด้วยกันอ่ะแล้วก็แบบมีคนดำอ่ะแบบเมาเมาอ่ะเขามาทักแบบ นีฮาว นีฮาวอย่างเงี้ยยายคิมอ่ะรู้มะนางทำไงนางเดินสวยแบบนางเดินแบบสับขาเหมือนนางแบบอย่างเงี้ยแล้วนางก็แบบ นีฮาว
Oh, pretty baby, don't bring me down, I pray.
รู้สึกแบบเหมือนมีดอกไม้โปรยอยู่ที่ตัวมันอะแล้วมันก็เดินไปเลยเดินแบบสวยๆสับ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 ไปอะสำหรับเราคือวิธีการนี้มันเลิศมากเลยอะมันเป็นเหมือนแบบว่าก็หนีห่าวมันก็คือคำทักทายโอเคคุณทักทายมาฉันก็ทักทายกลับแบบสวยๆเชิดๆปีแรกที่มาเนี่ยนะคะเรายังปรับตัวเข้ากับคนที่นี่ไม่ได้ค่ะอยู่เมืองไทยเราก็มีเพื่อนมีฝูงนะคะพอมาอยู่เมืองนอกเราก็หวังว่าเออเราอยากได้อยากมีเพื่อนอยากมีฝูงกับเขาบ้างนะคะคนไทยที่มาอยู่ต่างประเทศอะค่ะก็มีสองจำพวกนะคะจำพวกแรกก็คือแต่งงานมาอยู่ที่ฝรั่งเศสเนาะส่วนมากนะคะเขาก็จะอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ขึ้นไปเลยนะคะซึ่งแบบตอนนั้นตัวเราอายุแค่ยี่สิบสี่กว่าๆค่ะพอเราได้รู้จักกับคนไทยอะเราก็รู้สึกเหมือนกับมันไม่จูนกันเออเราไม่สามารถไปล้อเล่นไปพูดกูมึงมึงมาพาโวยไปหยอกไปแหย่อะไรได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะเขาโตกว่าถูกไหมคะเรามองเขาด้วยความเคารพนะคะแล้วยิ่งแบบพี่ๆคนไทยบางคนเขาก็เป็นคนคิดมากด้วยนะคะเขาก็จะเซนซิทีฟเนาะเวลาเราไปพูดอะไรเราก็เลยคิดว่าเออถ้าเราไม่คบกับคนไทยที่เป็นเมียฝรั่งเนี่ยงั้นไปคบกับนักเรียนนอกดีไหมเพราะว่าเมืองที่เราอยู่อะค่ะมันมีมหาลัยหลายแห่งนะคะแล้วก็มีเด็กนักเรียนไทยมาเรียนกันเยอะนะคะส่วนมากมาเรียนต่อปริญญาโทกับปริญญาเอกค่ะแล้วพอได้ทำความรู้จักอะคือกูทะเลาะกับเขาหมดทุกคนเลย <laughs> คือประมาณว่าเขาแบบฉลาดอ่ะก็เรานั้นมันคนและฉันจะทำเช่นไรคือเราเราก็เข้าเขาไม่ได้ก็คือมาใหม่ๆเนี่ยไม่มีเพื่อนก็เลี้ยงแมวค่ะเออตอนแรกเราเข้าใจอย่างนี้นะคะว่าคนไทยทุกคนคือเพื่อนของเรานะคะอุ้ยเราอยู่เมืองนอกต่างบ้านต่างเมืองเราทุกคนจะต้องเป็นเพื่อนกันสิก็เคยแบบนัดเจอแบบคนไทยนะคะประมาณสิบคนนะคะแต่ปรากฏว่าแบบพอไปด้วยกันก็รู้สึกว่าแบบบางคนเขาก็เดินกันเป็นคู่บางคนก็เดินสามคนมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะต้องไปเจอคนที่จะถูกใจอ่ะเคมีเข้ากับเราอยู่สัก สอง สาม สี่ คนอะไรประมาณนี้เป็นกลุ่มเล็กๆนะคะเพราะฉะนั้นทฤษฎีที่ว่าคนไทยทุกคนคือเพื่อนของเราอันนี้ไม่ใช่เลยนะคะคนไทยทุกคนก็คือคนไทยทุกคนคือคนประเทศเดียวกับเราเราสามารถสื่อสารได้เจอหน้าก็ไหว้เราก็เออพี่สวัสดีค่ะคนที่เป็นเพื่อนคบจริงๆก็จะมีอยู่แบบ สามสี่ คนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาเมืองนอกอย่าเพิ่งไปน้อยใจเฮ้ยทำไมแบบคนไทยไม่สามัคคีกันหรือเปล่าเราควรจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าก็คือเป็นอย่างนี้นะคะ มีอยู่วันหนึ่งค่ะเดินอยู่กับสามี
สถานที่เกิดเหตุตอนนั้นนะคะ คือมันก็จะเป็นบันไดเลื่อนแบบเนี้ย
มันมีพวกเด็กไม่รู้แม่งเมาอะไรเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะ
ไอ้วัยรุ่นไอ้ผู้ชายที่มันเมาๆเนี่ยมันก็เดินมาเดินมาก็แบบ
แล้วมันก็ปากระป๋องเปล่าๆไปทั่วเลยปาไปตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้
รบกวนคนไปทั่วไปทั่วไปทั่วอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ดูปฏิกิริยาของคนรอบข้างไงว่าแบบเออเขาจะทำยังไงถูกปากระป๋องใส่แบบเนี้ยคนฝรั่งเศสก็แบบ แบบ แบบไม่พอใจอะแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่ได้ตอบอะไรกลับอะแล้วเราก็คิดในใจว่าต่อไปแม่งต้องปาใส่กูแน่เลยเห็นหน้ากูเป็นเอเชียกูเป็นเหยื่อแน่นอนแล้วก็เป็นตามคาดของคุณขา
จนมันจะแบบลงบันไดเลื่อนอะแล้วมันก็มาปาใส่เรา
สามีก็แบบไปไปเดินหนีเดินหนีอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งซึ่งในหัวของเราคือแบบไม่ได้เรื่องนี้ต้องจัดการเรื่องนี้ต้องขยายแล้วคือตอนนั้นแบบอยากด่ามากอะแต่แบบคำศัพท์ในหัว มีน้อยมาก ก็เลยพูดได้ว่า c'est pas poli แปลว่ามันไม่สุภาพนะ คือตะโกนไปอะ c'est pas poli คนเมาก็สะดุ้งแฟนมันก็แบบ je suis désolée แบบขอโทษนะ ขอโทษนะ เคยเห็นไหมคะ พวกลูกคนรวย ลูกเศรษฐีในละคร หรือว่าในชีวิตจริงก็ตาม ที่แบบดื้อๆ ไม่ยอมไปโรงเรียน ใช้เงินฟุ่มเฟือย แล้วพ่อแม่ส่งไปดัดนิสัยที่เมืองนอก เราก็คิดในใจว่าแบบ ถ้าลูกมึงเป็นเด็กดื้อ ลูกมึงไม่ตั้งใจเรียน เป็นไฮโซ เที่ยวเล่นไปวันๆ มึงต้องส่งไปเรียนหนังสือกับลิงที่อินเดียสิวะ ทำไมแม่งส่งไปอเมริกา ส่งไปอังกฤษ อยากเป็นเด็กดื้อในบ้านเศรษฐีจังเลยอะ่ะ ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ฝรั่งเศสนานแล้วอะเราก็เข้าใจเลยนะคะว่ามันเป็นเพราะมันจะต้องมีความพึ่งพาตัวเองช่วยเหลือตัวเอง เคยเห็นไหมคะ คนบางคนแบบอยู่เมืองไทยโอ้ยโคตรเก๋าเลย รู้ป่าวว่ากูลูกใคร แต่แบบพอมาอยู่เมืองนอกแล้วแบบจ่องงองอย่างเงี้ยแบบไม่มี back ไม่มีพรรคพวกเจอฝรั่งตัวใหญ่ก็กลัว
มารดาฉันอยู่แห่งไหน
ผู้ชายคนเอเชียหลายคนเลยนะ ที่พออยู่เมืองนอกอ่ะเขาต้องสักลายมังกรเต็มตัวให้มันดูน่ากลัว เดิมทีไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนคลั่งไคล้ลายสักนะคะ แต่เป็นการสักให้ตัวเองดูแบบดูเป็น bad boy อ่ะเพื่อที่ว่าเป็นการป้องกันตัว เคยฟังบทสัมภาษณ์ของบูรินกูฟไรเดอร์อ่ะเขาบอกตอนที่เขามาเรียนเมืองนอกอ่ะเวลาไปโรงเรียนทุกครั้งจะต้องถือไม้สนุกไป ถือไปทำไม ก็คือถือไว้ป้องกันตัว คิดดูดิ ต่อมานะคะ เหตุเกิดที่ป้ายรถเมล์ค่ะ คือที่ป้ายรถเมล์เนี่ยนะคะ หลายครั้งที่จะมีคนเดี๋ยวเดินมาขอไฟแช็กเอยเดี๋ยวเดินมาขอบุหรี่เอยซึ่งมันทำให้เราโมโหมากจี๊ดมากว่าเฮ้ยมาหน้าอย่างกูมันดูแบบเป็นสิงอมควันหรอมันคนชอบสูบบุหรี่หรอ กูพกไฟแช็กเฉพาะวันลอยกระทงค่ะแหมแล้วบุหรี่ที่นี่แพงนะคะ เดินขอกันอย่างนี้เลยเหรอ นี่ขนาดไม่มีบุหรี่ยังงกเลยนะ ดูดจัดประหยัดซื้อ ดูดทุกมื้อซื้อบ้างนะไอ้ฟัด แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ฝรั่งเศสนะคะ ผู้ชายผู้หญิงสูบบุหรี่ทั้งนั้นเลยค่ะ จะวัยรุ่นวัยกลางคนหรือว่าคุณอาจจะเห็นคุณยายก็ยังสูบบุหรี่นะคะ การสูบบุหรี่ของที่นี่เป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะ สังเกตได้จากตามพื้นนะคะ จะเห็นก้นบุหรี่เนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างต่อมานะคะ ที่ป้ายรถเมล์นะคะ ที่เราจะเจอก็คือคนชอบมาถามทางเราค่ะ เอองงมะ เคยเก็บสถิตินะ เดือนหนึ่งอะถูกถามประมาณ สิบสาม ครั้งอะคิดดูดิ หลายๆคนอาจจะแบบว่าแหมเขาเข้ามาจีบเธอหรือเปล่า ก็เลยทำทีท่าเป็นถามทาง ไม่ใช่ค่ะ คือมีทั้งเด็กวัยรุ่นผู้หญิง มีทั้งผู้สูงวัยผู้หญิงก็เข้ามาถามทางเรานะคะ รถเมล์สายนี้จอดป้ายนี้หรือเปล่า ถ้าจะไปถนนนี้จะต้องไปยังไง สถานีตำรวจอยู่ทางไหน ล่าสุดมีมาถามแบบนี้ค่ะ ทางที่เดินมา เค เอฟ ซี เนี่ยมีทางสำหรับรถเข็นเด็กหรือเปล่า <laughs> เขามาถามเราอย่างเนี้ย ซึ่งเราก็เสือกรู้อีกนะ เขาตอบไปว่ามี มีทางสำหรับรถเข็นเด็ก ซึ่งสำหรับเรามันเป็นอะไรที่มันไม่ logic เลยนะ อย่างเช่น คุณอยู่เมืองไทย คุณเคยมะหลงทางนั่งรถเมล์สายอะไรไปอนุสาวรีย์วะ แล้วคุณเห็นฝรั่งเดินผ่าน แล้วคุณเดินไปถามฝรั่งด้วยภาษาไทยว่ารถเมล์สายไหนไปอนุสาวรีย์แปลกไหมนี่คืองงมากมาถามทางคนต่างชาติด้วยภาษาฝรั่งเศส ว่าแล้วก็มากิน เค เอฟ ซี เลยค่ะ เราสั่งเป็นเซตเนี่ยนะคะ เป็นเป๊ปซี่ อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายแบบชิ้นเบลเลอร์บาร่าแบบนี้นะคะ โรยด้วยหอมแดงเจียว แล้วก็เบคอนทอดกรอบ แล้วก็เชดดาร์ชีส แล้วก็เป็นเบอร์เกอร์ปลาค่ะ พอดีเขามาเสิร์ฟช้าค่ะ ก็เลยแถมเป๊ปซี่ให้อีกแก้วหนึ่งนะคะ นี่มีเป๊ปซี่สองแก้วเลย เอาให้ลำไส้ขาดกันไปข้างหนึ่ง อันนี้ของทองดีนะคะ ก็จะเป็นไส้ไก่ เค เอฟ ซี นะคะ ไก่กรอบ เค เอฟ ซี นะคะ อันนี้ของทองดี กินน้ำนางเอก แล้วเขาก็แถมน้ำส้มให้อีกขวดหนึ่งนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เขายังแถมไอติมเราด้วยค่ะ โอ้โห รอ สิบห้า นาทีแถมเยอะแยะเลย อวดจังเลยอะไรของมึงเนี่ย สามีเราเนี่ยจะคอยเตือนเอาไว้ว่าถ้าเห็นผู้ชายที่ใส่ชุดกีฬาค่ะ แล้วยืนอยู่ตามมุมถนน ยืนสูบบุหรี่ ยืนจับกลุ่มก้อนอะระวังไว้ เพราะว่าคนพวกนี้เขาไม่ได้ใส่ชุดกีฬาเพื่อไปออกกำลังกายนะ เขาใส่ชุดกีฬาไว้ให้ทะมัดทะแมงเวลาหนีตำรวจนะคะ ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อ เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ตัดสินคนนะคะ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเรานั่งอยู่ป้ายรถเมล์นะคะ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ใส่ชุดกีฬาเดินมาถามเราว่าฉันขอยืมโทรศัพท์โทรหาเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม เราก็เกือบจะให้ละเพราะเห็นว่าเป็นผู้หญิงเนาะ แต่ว่าข้างหลังป้ายรถเมล์เนี่ยมีแก๊งวัยรุ่นนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วใส่ชุดกีฬาแอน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 แบบรอเหมือนรอแล้วอะประมาณว่าถ้าเราเอาโทรศัพท์ให้อะปุ๊บอีนี่โดดขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วไปแน่นอน ก็แบบว่าพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แบบฉันไม่มีเงินโทรศัพท์แบบเออ I'm sorry I don't understand เออทำแบบทำเออเอองงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยไปกันนะคะ เพราะฉะนั้นการตัดสินคนแต่ภายนอกมันไม่ดี แต่บางทีเราจะต้องตัดสินคนอื่นเพื่อความอยู่รอดของเรานะคะ ดูไว้อีนี่ท่าทางไม่ดี แต่งตัวแบบนี้ดูลักษณะดูมีพิรุธอย่างเงี้ยดูสายตาลอกแลกเนี่ยระวังเอาไว้ก่อนเลยนะคะ ปัญหาต่อมาที่ต้องเจอนะคะ คือผมร่วงค่ะ คนไทยในต่างประเทศเนี่ยจะเจอปัญหานี้เลย แล้วก็ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะ ผู้หญิงอาหรับก็เช่นเดียวกันค่ะ ที่ย้ายมาอยู่ฝรั่งเศสก็เจอปัญหาผมร่วง ถามว่าดิฉันไปสาระแนรู้ได้ยังไง ก็คือเราทำงานทำความสะอาดโรงแรมใช่ไหมคะ เห็นในท่อน้ำในห้องอาบน้ำอ่ะรู้เลยห้องไหนเป็นผู้หญิงมุสลิม เจอปัญหาผมร่วงเหมือนกัน เพราะว่าเราเป็นชาวเมืองร้อนเหมือนกันนะคะ หลายๆคนก็สงสัยว่าทำไมมันถึงร่วงล่ะอยู่เมืองไทยไม่ร่วงหรืออะไรยังไง อันนี้เป็นทฤษฎีของเราล้วนๆนะคะ ไม่มีหลักการวิทยาศาสตร์ใดๆ คือเรามองว่าพอเรามาอยู่เมืองนอกอะอากาศมันหนาว เพราะฉะนั้นเราอะก็เลยอาบน้ำร้อนสระผมด้วยน้ำร้อน เวลาสามีเรามาอาบน้ำต่อฝักบัวจากเราเขาแบบเฮ้ยเธอจะจะลวกตัวเองเหรอทำไมมันร้อนขนาดนี้ เราเนี่ยอาบน้ำร้อนเกินไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่าเราหนาว ซึ่งพวกผู้หญิงอาหรับเขาก็มาจากเมืองร้อนเหมือนกันนะคะ ซึ่งไอ้น้ำที่มันร้อนมากๆเนี้ยค่ะ มันก็จะทำลายรากผมใช่ไหมคะ ให้ผมมันมันร่วงลงมานะคะ นี่ไม่ใช่หลักการนะคะ แต่คือหลักกู เราได้ไปเจอแชมพูตัวหนึ่งนะคะ ที่ถูกใจมากๆเลย ชื่อยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้คือจำรูปลักษณ์มันได้เคยเป็นไหมคะ คือแบบเออเนี่ยมันอันนี้แหละแต่ว่าแต่ว่าไม่เคยไม่เคยอ่านว่ามันคือยี่ห้ออะไร แล้วคือแชมพูเนี้ยค่ะ เป็นแชมพูที่ขายอยู่ในร้านขายยานะคะขวดละสามร้อยกว่าบาทนะคะ แต่พอใช้แล้วเนี่ยมันเลิศมากอะ
คู่กับครีมนวดนะคะ ราคาเท่ากันค่ะ สามร้อยสิบสี่ บาท
อุ้ยอยากจะเอาให้แมวใช้ไปเลย <laughs> เพราะแมวกับคนเนี่ยก็แข่งกันผลัดขนกันเลยนะคะ มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เราแปลกใจเลย หลายๆคนที่ดูคลิปของเราคอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะคะว่าเฮ้ยที่ฝรั่งเศสอาหงอาหารมันมันไม่ได้แพงอย่างที่เราคิด ปีที่แล้วเรากลับไทยนะคะ ของแพงมาก โดยเฉพาะราคายำที่เมืองไทยค่ะ ราคายำตอนนี้สูงมากฉุดไม่ไหวแล้ว เมืองไทยน่าจะทำหุ้นยำเนาะ เพราะราคายำมันสูงขึ้นเรื่อยๆ หุ้นก็จะขึ้นเอาขึ้นเอานะคะ <laughs> คุณรู้ไหมว่าค่าโทรศัพท์ที่เราจ่ายที่ฝรั่งเศสเนี่ย รวมอินเทอร์เน็ต ค่าโทร ส่งข้อความเดือนละ เจ็ดยูโร ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามาอยู่ที่ฝรั่งเศสอะและถ้าเกิดว่าเราไม่โหยหาอาหารไทยมากเกินไป ไม่แบบเอะอะซื้อมะละกอ สามารถกินแครอทกินมันฝรั่งได้เนี่ย เราว่าสามารถเก็บเงินได้เยอะเลยนะ รถไฟฟ้าใต้ดินที่ฝรั่งเศสนะคะ ราคาจะอยู่เที่ยวหนึ่งประมาณ สี่สิบ บาทนะคะ ไม่ว่าคุณจะนั่งไกลนั่งใกล้ขนาดไหนก็คือราคาเดียวกันนะคะ รถไฟฟ้าที่เมืองไทยมันแพงก็จริง แต่มันมาด้วยความปลอดภัยนะ มีรปภมีความเป็นระบบระเบียบสะอาดสะอ้าน แต่ว่ารถไฟฟ้าที่เมืองนอกค่ะ มันจะค่อนข้างเถื่อนแล้วก็สกปรก มีขอทาน มีคนโกงตั๋ว มีล้วงกระเป๋านะคะ สุดท้ายก็อยากจะบอกว่าถ้าเราอยู่เมืองนอกก็ให้คิดแบบคนต่างประเทศ อย่างเช่นอยู่ญี่ปุ่นให้คิดแบบคนญี่ปุ่นนะ อยู่ฝรั่งเศสให้คิดแบบคนฝรั่งเศส ไม่อย่างนั้นอยู่เมืองนอกเราคิดแบบไทยอ่ะก็รู้สึกเฮ้ยทำไมคนแม่งไม่มีน้ำใจวะ เฮ้ยทำไมไม่ไม่ช่วยเหลือกันวะ พอเรากลับมาอยู่เมืองไทยอ่ะก็ให้คิดแบบคนไทย อย่ากลับเมืองไทยแล้วแบบทำตัวหัวนอก ไม่อย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันจะขัดหูขัดตาไปหมดเลยนะคะ อยู่ประเทศไหนคิดแบบประเทศนั้น แล้วก็จะมีความสุขค่ะ วันนี้นะคะ ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night.